สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Minecraft Java Edition นะครับ ที่ไม่ใช่ Bedrock แล้วก็ในมือถือเนาะ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธี ดาวน์โหลดผ้าคลุม ในเกม Minecraft นะครับสำหรับคนที่อยากจะ มีผ้าคลุมระหว่างเล่นเนาะ ตามนี้นะครับ ผ้าคลุมจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนได้ แล้วแต่ชอบผ้าคลุมเลยนะครับ โดยการที่ ให้ทุกคนมาดูที่คลิปติดตั้ง mod คลิปนี้ก่อนนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะ ถ้าเข้าไม่ถูกอ่ะ คลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมทำไว้นั่นเอง อันนี้นะ โอเค และคือไอ้เว็บผ้าคลุมก็คือเว็บอันนี้นะครับ ส่วนวิธีการนั้นก็ตามกันมาเลยนะครับ ก่อนไปรับชมกดติดตามผมบ้างนะ Let's go โอเคครับ สมมติว่าติดตั้ง mod ตามคลิปที่ ผมบอกไว้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ให้เปิด เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อไป เว็บไซต์อันนี้เนาะ คือถ้าเข้าเว็บไซต์อันนี้ไม่ถูกผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ ก็คือ minecraftcap.net เนาะ จากนั้นให้เรา กดที่คำว่า register นะครับ register ตรงนี้ให้เราเลือก all register using legacy account นะครับ เราจะไม่ล็อกอินด้วย Microsoft ที่มันเป็น Minecraft อยู่เนาะ กดเข้าไปตรงนี้เลยที่เมาส์ชี้อยู่ แล้วอันนี้ก็คือ ลิงก์เพื่อเข้าไปยังเว็บไซต์ของเขา เพื่อเข้าใช่เว็บไซต์เข้าเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นเรากลับมาที่เกมนะครับดับเบิลคลิก Copy อันนี้ไปก่อนนะดับเบิลคลิก แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Copy แล้วเราก็กลับมาที่ Minecraft ของเรานะครับ เปิด Minecraft ไว้อยู่เนาะ กดเข้า Multiplayer แล้วก็ Process ตรงนี้ให้เราเลือก เราต้องการแค่จะไปดาวน์โหลด ผ้าคลุมเนาะ ให้เราปรับเป็น private ก็ได้เนาะ เราไม่โชว์ IP ของเราแล้วก็ allow เลย จากนั้นเรากดเลือก add server แล้วเราก็ตรงนี้เราก็ บรรทัดที่ 2 server address ให้เรา คลิกขวา Control C Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วกด ตัว V ก็จะเป็น เซิร์ฟเวอร์ของเขา แล้วกด done จากนั้นเราดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ซึ่งเราจะได้เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับ ลูกศรสีแดงเนี่ย ให้เราเอาตัวเลขตรงนี้ไปใส่กลับมาที่เว็บไซต์นะ 412089 ให้ใส่ตรงนี้นะครับ ตัวช่องที่ว่าเป็น 1 2 3 4 5 6 412089 เรา confirm ดิ confirm โอเค จากนั้นเราจะต้องอันนี้จะเป็นตัวที่เราชื่อเราใช่ไหมครับ คือ Account ที่เราล็อกอิน Microsoft ไว้นั่นแหละ ตรงนี้เขาแนะนำว่าเราอย่าใช้ Password เดียวกับ Microsoft Account หรือ Password เกม Minecraft ของเรานะครับ ให้เปลี่ยน Password ใหม่เนาะ เราก็ตั้ง Password เลย ใส่ Password ที่ขอย้ำนะครับ ใส่ Password ที่มันไม่ซ้ำกับเกม Minecraft ของเรานะครับ เป็น Password ใหม่เลยสำหรับเอาไว้เข้าเว็บไซต์อันนี้เนาะโอเค ขอตั้ง Password แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตั้ง Password ที่มันไม่ซ้ำกับ Minecraft ของเราแล้วเราก็กด I ตรงติ๊กช่องถูกตรงนี้ I agree แล้วเราก็ Register เลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาที่ อันนี้จะเห็นว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวละครของเรานะ ตัวที่เราเล่นประจำอยู่นี่แหละ จากนั้นเราก็มาที่ดาวน์โหลดเนาะมีโฆษณาไม่ใช่ <laughs> ขอโทษมาที่แกลเลอรี่ ซึ่งเราจะไปเอา Minecon Cape Cap นะครับผ้าคลุมของเกม Minecon ยกตัวอย่างสักหนึ่งอัน อันที่สองก็ได้นะเมื่อกี้เสื้อสีแดงจะได้ตัดกับเสื้อสีแดงเนาะกดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเป็น Google Chrome ก็จะอยู่คลิกลูกศรตรงนี้แล้วก็ Show in folder เขาก็จะพาเราไปตรงนี้เนาะที่ดาวน์โหลดอยู่ จากนั้นเราก็อัปโหลดผ้าคลุมนะครับ เลือกอันนี้อยู่ที่เว็บไซต์นี้อยู่นะ อัปโหลดผ้าคลุม ด้วยการ select file หรือจะเอาลากมาใส่ก็ได้ select file นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดไว้เนาะแล้วก็เลือกผ้าคลุมอันนี้นะครับ แล้วจะเห็นว่าเป็นผ้าคลุมแบบนี้เนาะแล้วกดอัปโหลดเลย อัปโหลดสำเร็จแล้ว แล้วทีนี้เรากลับมาที่เกมของเรานะครับ กลับไปที่เกมโดยที่เราไม่เล่นในแบบ เราจะเล่นแบบคนเดียวนะครับ Single Player เราก็สร้างโลกเลย แล้วก็ Create เลยครับ โอเค เห็นไหมว่าผ้าคลุมมันโหลดมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าสมมุติเราลง mod ไว้ตัวนี้เรากด ESC เพื่อไปคำว่า mod แล้วลงแคปเคปเคปแคป <laughs> เราเลือกตรงนี้เนาะแล้วก็ config ถ้าทำเป็นปีกเลือกเป็นปีกแบบปีก elytra ก็ได้นะ เนาะซึ่งเรายังไม่มีปีก elytra ไง <laughs> มันก็เลยไม่โชว์ โอเค ไม่ยากนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ